Thai people speak English so so shit, so so shit. They even cannot say one word for English. <laughs> That's so funny. My country not have foreigner like Thailand, but all people kid, a little kid, people speak English so so good. Only Thai people speak English so shit. I cannot understand the English, bitch. Get out of my country.
จริงเหรอพี่ คุณมั่นใจใช่ไหม คุณมั่นใจในภาษาอังกฤษตัวเองมากนักใช่ไหมมาเจอกูไหมล่ะ มาเจอกูไหมล่ะ คือวันนี้คือพี่ขอได้มาพูดก่อนนะทุกคนนี่คือหนึ่งคลิปที่พี่ดูไปแล้วแบบต้องหัวเราะออกมาให้มันเสียงดังให้ชาวโลกทุกคนได้ยินเสียงหัวเราะของกู เพราะอะไรรู้ไหมฮะ คือต้องสารภาพก่อนนะทุกคนว่าภาษาอังกฤษเขาเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน แล้วในขณะที่คุณเนี่ยภาษาอังกฤษยังไม่ได้ดีขนาดนั้นใช่ไหมฮะ มึงก้าวมาดูถูกคนอื่นแบบนี้ได้ยังไง เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้แทนที่พี่จะแค่ด่ามันกลับอย่างเดียว พี่ขอได้มาแก้ไวยากรณ์ให้มันละกันแต่สิ่งที่พี่จะบอกตรงๆนะทุกคนคืออย่างนี้ พี่เนี่ยวันนี้ขอแนะเตือนมึงล่วงหน้านะครับ จะไม่แค่แก้ไวยากรณ์ของมึงอย่างเดียวเลยนะครับ แต่พี่จะแก้ทุกคำทุกการออกเสียงของมึงทุกพยางค์ของมึงที่มึงมั่วสุด
Thai people speak English.
โอ้โห กูดูไปวิดเดียวกูต้องแก้มึงแล้วนะ คือคำว่า people ที่มึงออกว่า people people ไม่ได้อ่านอย่างนี้นะฮะ คุณต้องอ่านคำนี้ว่า people
Speak English so so shit, so so shit.
คืออยู่ๆมา you know ใส่กูซะงั้นนะทุกคน คือพี่ขอแนะนำมาพูดก่อนนะครับ ในภาพรวมเนี่ยในเรื่องของไวยากรณ์อย่างเดียวนะครับ ยังไม่ต้องมาพูดถึงสันดานเขานะทุกคน คือภาษาอังกฤษเขาไม่ถูกต้องหรอกครับ คือประโยคนี้ต้องแก้ออกมาเป็นคำว่า Thai people don't speak English that well ถึงประโยคนี้จะไม่ใช่ความจริงแค่ไหนก็ตาม
They even cannot say one word for English.
They can't even speak a word of English. <laughs> มึงหัวเราะเรื่องอะไรวะ
My country not have foreigner like Thailand, but all people kid, a little kid.
อ๋อท่องแทงอะไรท่องแทงอะไรของมึงเนี่ยกูฟังมึงไม่ออกจริงนี่คืออุตส่าห์มาแก้ให้เขานะทุกคนแต่กูฟังเขาไม่ออกเลย
All people kid, a little kid.
ข้ามประโยคนี้เลยนะ I don't know what you're saying, bro.
People speak English so so good. Only Thai people speak English so shit.
คือพี่เกลียดประโยคมันมากแต่ขอนั้นมาแก้ให้ฟังแล้วกันนะทุกคนต้องใช้คำว่า where I come from, we speak English very well. It's only Thai people that struggle with their English.
I cannot understand the English, bitch. Get out of my country.
ใครอยู่ประเทศมึงวะ ไม่มีใครอยู่ประเทศมึงเลยมันไล่พวกกูได้ไงในเมื่อที่พวกกูไม่ได้อยู่อยู่แล้วนะฮะแต่ในการแก้ก็ต้องแก้แล้วนะทุกคน
I cannot understand the English, bitch, bitch, bitch.
ว่า bitch ไม่ใช่ beach นะครับ ถ้าคุณไปบอกว่า get out of my country beach นั้นคำว่า beach แปลว่าชายหาดนะทุกคน ถ้าคำว่ามึงกำลังจะไล่ชายหาดออกจากประเทศของมึงพี่ไม่รู้จะสรุปอย่างนี้ยังไงนะครับ
Bitch.
โดยปกติเนี่ยพี่เป็นคนที่ไม่เคยตัดสินภาษาอังกฤษใครเลยนะครับ เพราะว่าพี่จะเป็นคนที่เชื่อเสมอนะฮะทุกคนว่าภาษาอังกฤษทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะเก่งมากหรือเก่งน้อยก็ตามแต่เป็นสิ่งที่เราสามารถ work on ได้ถูกไหมฮะ แต่ในกรณีเนี้ยพี่ต้องด่าเขาจริงๆ พี่ต้องวิจารณ์ภาษาอังกฤษเขาจริงๆ เพราะในวันที่คุณเนี่ยยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น คุณจะก้าวมาดูถูกคนทั้งประเทศแบบนี้ได้ยังไงตามนั้นคือจบ